กศน.อำเภอปลวกแดง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำตามรอยพ่อ ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง กศน.อำเภอปลวกแดง ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดระยอง กศน.อำเภอปลวกแดง มีบุคลากรจำนวน สิบสาม คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางภัทรการวัฒนสหโยธิน มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และขับเคลื่อน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาทำสวนเกษตรกรแบบพอเพียงในพื้นที่ของตนเอง เช่น การทำสวนผลไม้ สวนกล้วย เพื่อนำผลผลิตจากการทำเกษตร มาต่อยอด ลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และได้มีการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ได้เข้ารับการอบรมโครงการอบรม เพื่อทบทวนการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารได้กำหนดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ไว้ในแผนยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของกศน.อำเภอปลวกแดง โดยผู้บริหารได้เป็นวิทยากรให้แก่นักศึกษา กศน.อำเภอปลวกแดง พร้อมทั้งยังได้พัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาวิทยากรแกนนำ เพื่อขยายผลเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน สำนักงานกศน.จังหวัดระยอง สำหรับการปฏิบัติตน ผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนให้กับคณะครู ผู้เรียน และบุคคลทั่วไป เช่น ยึดหลักการพึ่งตนเอง มีความขยันหมั่นเพียร ใฝ่รู้ เป็นผู้รักการอ่าน ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา ให้ความร่วมมือ และประสานการทำงานกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการการศึกษาโดยการใช้หลักธรรมาภิบาล คือความยุติธรรมกับกลุ่มงาน ความสำคัญ และความจำเป็นของงาน ขณะเดียวกันได้จัดสรรงบประมาณไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังให้ความรักความเมตตาต่อผู้เรียนจนเป็นที่ยอมรับของครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัล ครูดีศรีระยอง ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ครูและบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอปลวกแดง มีครูแกนนำจำนวน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการจัดประชุมชี้แจง เป็นการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเรียนรู้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของกศน.อำเภอปลวกแดง ให้กับคณะครู โดยโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนสู่การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอปลวกแดง มีแผนการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักสูตรครบทุก ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกระดับชั้น มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการฝึกปฏิบัติจริง ครูมีการใช้สื่อการเรียนรู้ ใช้นวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การทำแผนผังการเรียนรู้ การทำป้ายฐานความรู้ คิว อาร์ Code สอนการปลูกผักสวนครัว สอนวิธีการดูแลพืชสวน ไร่นา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนเข้าใจ และสามารถประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ครูได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เช่น การปลูกผักสวนครัว ทั้งในสถานศึกษาและบ้านของตนเอง มีการช่วยเหลือแบ่งปันเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม นักเรียน กศน.อำเภอปลวกแดง มีนักเรียนที่มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน สามารถถอดบทเรียนแบบมีเงื่อนไข หลักการ และเชื่อมโยง จึงทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ และมีทักษะในการปลูกผักสวนครัว รู้จักวิธีดูแลพืชสวน ไร่นา รวมทั้งสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอปลวกแดง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาทุกปี มีการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ และการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการประเมินสถานศึกษา การบริหารสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ การเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานศึกษาสู่ชุมชน การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอปลวกแดงมีอาคารสถานที่เพียงพอต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในสถานศึกษา มีผู้รับผิดชอบดูแลอาคารทำความสะอาด พัฒนาคุณภาพภายใน ภายนอกของอาคารสถานที่ โดยได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบอาคารสถานที่ มีการแต่งตั้งเวรรักษาการเป็นประจำทุกเดือน คำสั่งเวรยามเพื่อความปลอดภัย มีแผนงาน งบประมาณ และโครงการ ดูแลปรับปรุงอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมการขับเคลื่อนสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำแผนผังแหล่งการเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง กศน.อำเภอปลวกแดงมีแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โดยมีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาคือ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปลวกแดง โดยมีการจัดกิจกรรมให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการ แหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษาคือ บ้านนางเบญจภัทรเดชดี โดยมีฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานการเพาะเห็ดนางฟ้า ฐานการปลูกผักกลางมุ้ง ฐานการเลี้ยงไก่ และบ้านนายวินัยสวัสดิ์วิเชียร ได้แก่ ฐานการขยายพันธุ์พืช ฐานการทำน้ำส้มควันไม้ การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ โดยมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในกศน.ดังนี้ การสานตะกร้า มัดฟาง โดยกศน.ตำบลมาบยางพร การทำพรมเช็ดเท้าโดยกศน.ตำบลปลวกแดง การทำทอดมันหน่อสับปะรด โดยกศน.ตำบลหนองไร่ ฐานการทอผ้า เส้นใยสับปะรด โดยกศน.ตำบลระหาร กศน.มีการปรับหลักสูตร มีการสำรวจทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านและแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ ความรู้และประโยชน์ทางด้านการศึกษา มีสื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบแผ่นป้าย หรือป๊อปอัพ นอกจากนี้ยังมีสื่อวิดีทัศน์ เพื่อให้มีความสะดวกเหมาะสมในการเข้ารับบริการการเรียนรู้ของนักศึกษาและประชาชนทั่วไป สถานศึกษาโดยครูแกนนำ จัดการศึกษาตามแหล่งเรียนรู้
และร่วมกันเป็นวิทยากร รับผิดชอบฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์จากการจัดกิจกรรม และแหล่งเรียนรู้ ในการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และชัดเจน ตลอดจนส่งเสริมให้เจ้าของแหล่งเรียนรู้ และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดูแล พัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีการสำรวจความพึงพอใจ และประเมินการใช้ รับบริการฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ประเมินในด้านของวิทยากร สถานที่ สื่อ กระบวนการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับนำไปพัฒนาปรับปรุงฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษาให้มีความเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง
ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงาน ได้แก่ โครงการพัฒนาบุคลากร ศึกษาดูงานด้านจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของกศน.อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี และโครงการศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มศักยภาพบุคลากร เพื่อจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ของกศน.เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ การศึกษาดูงานในการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดนิทรรศการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นการจัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบทั้งสามระดับ ในการนำเสนอรูปแบบโครงงาน และได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมขยะระดับภาคตะวันออก รางวัลประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมขยะระดับประเทศ และสุดท้ายรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการแข่งขัน เอ็น วาย Mission ภารกิจรักสิ่งแวดล้อมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก ได้แก่ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน กศน.อำเภอปลวกแดงมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต้นสังกัด โดยสำนักงานกศน.จังหวัดระยองได้ทราบ และเห็นด้วยในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานภายนอก ได้ดำเนินงานประสานความร่วมมือกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทั้งระดับตำบล ระดับอำเภอในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ สนับสนุนในการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปกครองอำเภอปลวกแดง และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปลวกแดง แต่งตั้งให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัด เป็นกรรมการขับเคลื่อนในการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และหมู่บ้านอยู่ดีมีสุข ได้รับรางวัลระดับจังหวัด การพึ่งพาตัวเองได้จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด เน้นให้พัฒนาตนเองในขั้นพออยู่ พอกิน ก่อนจะไปพัฒนาสู่ขั้น พอมีอันจะกิน เสมือนแนวคิดของท่านผอ.ภัทรการวัฒนสหโยธินที่ว่ากินพอคำ ทำพอเพียง กศน.อำเภอปลวกแดง ขอขอบคุณ
มีคนหนึ่งเคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
ใครอะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง